สวัสดีครับพี่น้องนะครับ อีกจักคลิปหนึ่งก็แล้วกันครับนะครับ จอดพักพี่น้องนะครับ อยู่ปั๊มตรงปากช่องเนาะนะครับ ตอนแรกฝนตกไปปล่อยๆนะครับ พอลงเข้าห้องน้ำแล้วฝนเทลงมาเลย ขึ้นรถก็บ่ได้พี่น้อง ฝนตกหนักมากครับนะครับ ขึ้นรถบ่ได้หัวสิเปียก เช็ดผมมาไว้ขึ้นงานมื้อแลงเลยนะ <laughs> ฝนตกหนักมากครับนะครับ อยู่ตรงเอียงก็ปากช่องไฮเวย์นะพี่น้องนะครับ ปั๊มปตท. ปากช่องไฮเวย์นะครับ ของกินหลายๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นกะหรี่ปงกะหรี่ปั๊บนะครับ ของฝาก แหนมหมูนะครับ ฝนตกแดดออกครับพี่น้องนะครับ บ่าวต้นทักมาว่าหันว่าหังกะฮอดลำตะคองพี่น้องนะครับ จักผมไปแซงเพิ่นอยู่ไส ที่แรกเพิ่นอยู่ข้างหน้าผม เหลือบ่าวเอกเด้อ บ่าวเอกฮอดไสตอนนี้นะครับ ที่แรกบ่าวเอกทักมาว่าอยู่ข้างหน้านะครับ ฝนตกคักตอนนี้นะครับพี่น้องนะครับ แล้วให้มันตกแต่อยู่นี่แล้วบ่ต้องไปตกกรุงเทพฯเด้อ มื้อแลงสิเฮ็ดงาน <laughs> เอาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวรอให้ฝนซาจักหน่อย หาแนวบังหัวแล่นขึ้นรถก่อนพี่น้องนะครับ แล่นตากฝนขึ้นรถพี่น้อง เปียกเบิดละหัวข่อย โอ้ <laughs> พี่น้องนะครับ เดี๋ยวออกเดินทางต่อกันแล้วกันนะครับ ฝนตกครับพี่น้องนะครับ หนักมาก ไปกันต่อครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องเดินทางกันต่อครับนะครับ ก็เลยทางแยกเข้าปากช่องมากะฝนกะเบิดครับนะครับ แต่ว่าปล่อยๆเม็ดใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้องนะครับ ฮอดกรุงเทพฯหวังว่าคงสิบ่ตกนะครับ บ่าวเอกทักมาแล้วว่าเมื่อกี้นี่บ่าวเอกอยู่ข้างหน้าครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่าวต้นอยู่ข้างหลังนะครับ ต้นวิมลชัยอยู่ข้างหลัง เอกกี้อยู่ข้างหน้าครับ เอามาฮอดนี่บ่มีฝนเสยพี่น้อง ไปจอดตากฝนกะคักตัวนี่ เดินทางกันต่อครับนะครับ อ๋อ ครับพี่น้องนะครับ ฝนตกแดดออกครับนะครับ ตรงนี้คือเอิ้นอิหยังนี่ แก่งคอยบ่ หรืออิหยังเนาะ อยู่แถวๆโรงโม่ปูนโม่หินนะครับ นะครับ ฝนตกแดดออก โอ้ ฮอดกรุงเทพฯฝนสิบ่ตกบ่น้อนะครับ เดินทางกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ อ้าวพี่น้องนะครับ มาฮอดแก่งควายนี่ รถผู้ใดน้ออยู่ทางหน้า แสดงว่าแซงผมมาตอนผมจอดอยู่ปั๊มปากช่องไฮเวย์ครับ เพราะว่าที่แรกผมแซงเพิ่นมานะครับ รถบ่าวต้นครับพี่น้องนะครับ
อีก 800 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 2
ต้นวิมลชัยครับ อยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวสิลอยแซงเพิ่นกันนะ ครับพี่น้องนะครับ สระบุรีเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับ สระบุรีเลี้ยวซ้ายมาแล้ว ลักแซงบ่าวต้นมาพี่น้อง <laughs> แซงลาวมาแล้ว แซงลาวมาแล้วอยู่ทางหลัง แซงลาวมาบ่ให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้ก็เลยสระบุรีออกมาแล้ว นึกว่าแม่นกรุงเทพฯ สีฟ้าแจ้งครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งทางหน้านำกันครับ เนี่ย ข้อยว่าทางหน้าฝนตกครับพี่น้องนะครับ จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ตกก็ตกแต่ตอนนี้เด้อ ตกให้มันแล้ว มื้อแลงให้มันได้ทำการแสดง ให้มันผ่านพ้นไปนะครับ เลยสระบุรีมาแล้วครับพี่น้องนะครับ จักหน่อยก็สิเข้าหนองแคแลเห็นหินกองนะครับ ก็สิเข้าอิหยังเกาะ วังน้อยบ่ วังน้อยแล้วก็เข้าไปรังสิตไปทางนั้นล่ะนะครับ เบิ่งว่าสิฮอดประมาณจักโมงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมง 20 แล้วนะครับ บ่ายโมง 20 นะครับ เดี๋ยวสิฮอดหน้างานจักโมงนะครับ เดี๋ยวครับ แต่ว่าน่าสิฮอดเร็วอยู่ดอกนะครับ ขอให้ถึงกรุงเทพฯก่อน 16 นาฬิกานะครับ เป็นอันว่ารถบ่ติดเนาะ คัน 4 โมงนี่กรุงเทพฯเริ่มรถติดครับพี่น้องนะครับ ต้องเข้าหน้างานแต่เว็นในมื้อนี้ เพราะว่ามันอยู่ในใจกลางเมืองคักหลาย อยู่กลางเมืองคักแฮงพี่น้องนะครับ ช้าบ่ได้นะครับ ช้าบ่ได้ ช้าบ่ได้นะครับ จอดปั๊มนี่ก็เยี่ยวทีละเคิ่งพี่น้อง เยี่ยวสุดบ่ได้ มันสิเสียเวลาโดนนะครับ <laughs> เดินทางกันต่อครับพี่น้องครับนะครับ สิฮอดจักโมงเดี๋ยวจั่งสิแจ้งพี่น้องนะครับ บ่แม่นแจ้งพี่น้องแล้ว เบิ่งไปนำกันนี่แหละพี่น้องนะครับ ครับพี่น้อง ข้างทางเริ่มมีลมแล้วครับ นะครับ ทางหน้าก็มืดอื้อคือครับพี่น้อง รอดบ่เนาะมื้อแลงเนาะ อากาศครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ จักอีหยังละ ข้อยก็เอิ้นบ่ถืก แนวบ้านบ่ได้อยู่แถวนี้ ไปไสมาไสข้อยก็ไปแต่กับผู้สาว สาวสิริ สิบอกให้สิริเปลี่ยนนามสกุลมาใส่มีศรีอยู่เนาะ ไปนำกันดีๆ นางสาวสิริมีศรี <laughs> บ่รอดดอกพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ฝนตก เอ้า อย่าหันไปฮอดสาวน้อยเด้อนะครับ ตามสโลแกนสาวน้อยปลอดฝนครับพี่น้องนะครับ ไปกันต่อครับพี่น้องครับ มาแล้วครับนะครับ หนองแคนะครับ ฝนตกครับพี่น้อง เข้าสู่เขตหนองแคฝนตกครับผมนะครับ ครับพี่น้องนะครับ เข้าสู่วังน้อยแล้วนะครับ ฝนก็ยังไม่มีวี่แววว่าสิเซาเด้อพี่น้องนะครับ คือบ่เนาะ มื้อแลงในกรุงเทพฯครับพี่น้องนะครับ เอาละพี่น้อง ข้อย <coughs> รถเริ่มชะลอแล้ว ได้ลุ้นนำข้อยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ทันเข้าฮอดรังสิตอยู่พี่น้อง ฮอดจักโมงเนาะบาดนี้ นี่แหละพี่น้อง มันบ่คือ ถ้าวันแรกเราแสดงอยู่แถวๆ เขาเอิ้นหยังเกาะ แถวชลบุรีหรือว่าแถวระยอง แถวพัทยา อันนั้นมันสามารถไปถึงจุดหมายได้ตามเวลาของ GPS นะครับ มีแต่พอเขารถเป็นหยังมา รถนอนเว็น เอ้า ไปพี่น้อง ข้อยบ่ทันอยากนอน ข้อยสิไปงานให้เพิ่นนอนซะ ผู้เพิ่นอยากนอน ครับพี่น้องนะครับ เข้าสู่พื้นที่นวลคอนนะครับ หรือว่านวนครของเฮานั่นเองนะครับ รถติดครับพี่น้อง บ่าย 2 รถติด นึกว่ามันสิติด 4 โมง น่าสิฮอดประมาณบ่าย 3 ครับ บ่าย 3 โมง 3 โมงน่าจะถึงจุดหมายนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เข้าสู่พื้นที่ของเขตนวนครนะครับ รถก็ติดครับนะครับฝนตกห้องกระเซ้าครับพี่น้องนะครับ ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ นวนคร ครับพี่น้องนะครับคันแม่น มือแรกเรียนอยู่นวนครนี่โอ้ยข่อยฮอดจุดหมายละปานนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้วันแรกเล่นอยู่ ราชปรารภนะครับหรือว่าแถวๆราชประสงค์โอ้ ทางนอกคือรถบ่ติดเนาะข่อยน่าสิออกทางขนาน โอ้ป้ายเก่ายังบ่ทันเอาออกอยู่ตัวนี้ ป้ายสาวน้อยแต่อันข้าวที่แล้วนะครับ
อีก 150 เมตร ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปเข้าทางหลัก
<laughs> พอได้คุยกันมานำทางพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้องนะครับ ขึ้นมา แล่นบนโทเวครับพี่น้องนะครับยานข้างล่างรถติดนะครับ โทเว ข้างบน ครับเส้น วิภาวดีรังสิตนะครับแต่ว่าบ่วิ่งข้างล่างครับนะครับขึ้นวิ่งข้างบนครับพี่น้อง มาตาม GPS พามากก็มาครับ นะครับเชื่อฟังเพิ่นมานำทางเนาะ นะครับเพิ่นถึงเพิ่นสิพาลงเนี่ยเป็นบางเทื่อบางครั้งแต่ส่วนใหญ่เพิ่นก็พาไปถือกอยู่ ก็ไปกับเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องนะครับ เวลาที่จะถึงก็3 โมงครับพี่น้องนะครับเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังแรงอกแรงใจกันครับพี่น้องนะครับมื้อแลงนะครับ อยู่ที่ราชปรารภซอยพะนะซอย2ครับพี่น้อง นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับนะครับ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องนะครับใกล้ฮอดจุดหมายเฮาแล้วนะครับ ครับผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขายากออกยากพี่น้องนะครับ อยู่ตรงข้ามกับอีหยังอะ ตึกใบยกคักๆนี่แหละนะครับ ที่ได้มองอยู่ดีแท้มองแสดงก็ได้ คักหลายพี่น้อง <laughs> ในหลืบก็หาพ่อผู้หาหมองจัดก็ได้ นะครับ เนี่ยพี่น้อง
ทั้งเพจทั้งยูทูบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีพี่โรเบิร์ตครับ ก็สิได้จอดนี่แหละพี่น้อง รถก็ได้จอดแบบนี้ละ พี่ออกไหมครับนี่ ไม่ออกเนาะ <laughs>
สวัสดีครับคุณเดฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มากับไผ
ฮะ
มากับไผ ผู้เดียว อะไรเอกเด้ เอกว่าสิมาทำไม
เอกแล้วตามมา เอกตามมา เนี่ย เอกตามมา
ฮ้อน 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 สอง
นี่แหละพี่น้องนะครับ ตรงข้ามกับตึกใบหยกเลยนะครับ โอ้ เพิ่นสิปิดทางนี้แม่นบ่นี่ เพิ่นสิปิดแม่นบ่ทางนี้
ปิดครับ ทางเขา ทางคนเขาเด้
ฮะ
ทางคนเขาเด้
ขายบัตรทางไหนอะ
นี่ทางนี้แหละขายบัตร โอ้ย ขอโทษด้วยพี่น้อง หันกล้องมา
เอาเนี่ย จอดรถนี่ก็ได้บ่
อ้ายก็จอดนะ ให้อัน เดี๋ยวให้รถแห่เขา อ้ายแอบเข้าข้างใน อ้ายก็แอบเข้า
เพิ่นบ่ออกบัด
ฮะ
เพิ่นบ่ออก
บ่ออก อ้ายก็แอบเข้า
เอาหม่องนี้เพิ่นคือบ่ให้เฮาเข้าซั่น
หม่องนี้มันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลเนาะ
อ๋อ นะครับ ฮอดหม่องฮอดบ่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้างานนะครับ หน้าเวทีเฮานะครับ
อ๋อ ช้างมาแล้ว ช้างมาแล้ว อีหลีมาแล้ว
โอ้ย ฮ้อนพี่น้องนะครับ บริเวณหน้างานนะครับ ฮอดเป็นที่เรียบร้อย เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถซะก่อน หม่องจอดรถเนียนๆ ซะก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณความฮักความแพงทุกหม่องทุกบ่อน พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ